วันนี้เรียนเรื่อง การดูแลแปลงเพาะกล้าคราวที่แล้ว เราสอนเรื่องเราเรียนเรื่องนั้นไปใช่ไหม การเพาะเมล็ดลงแปลง
ใช่ครับ
อ่ะ ถ้าเกิดเราโรยเมล็ดหรือเพาะเมล็ดเนี่ยลงแปลงเกษตรไปแล้วพอเรารดน้ำทุกวันทุกวันเข้าเวลาผ่านไปสักสัปดาห์หนึ่ง มันก็จะมีต้นไม้ต้นเล็กๆออกมางอกออกมาจากเมล็ดเราเรียกว่าต้นอะไร
ต้องใส่ปุ๋ยใช่ไหม
ต้นอะไรต้นเล็กๆต้นกล้าถูกต้อง
ต้นกล้า
อ่ะ
ไม่เกิดมันก็งอกขึ้นมาเอง
ถ้าพอคราวนี้อ่ะ พอมีต้นกล้างอกขึ้นมาแล้ว เราควรจะดูแลต้นกล้าอย่างไรบ้างมาดูกันวันนี้ นี่อันนี้เป็นรูปเห็นป่ะเนี่ย เริ่มมี ต้นเล็กๆงอกออกมาแล้ว การดูแลแปลงเพาะกล้า อันนี้เป็นรูปแปลงเกษตรอันนี้เป็นรูปแปลงเกษตรแบบคราวที่แล้วเลย พอมีแปลงปุ๊บเราก็
ครูครับ
อ่ะใครเรียกอะไรเอ่ย
เขียนยังอ่ะ
ยาง
หนูว่าง
อ่ะ อันนี้เป็นแบบแปลงเกษตรแบบคราวที่แล้วเลย แปลงเกษตรปุ๊บหว่านเมล็ดเข้าไป พอเวลาผ่านไปปุ๊บนี่ มีต้นกล้างอกออกมาแล้ว
นี่ ตา
อ่ะ
นี่ไปได้
วิธีการดูแลแปลงเพาะกล้า แน่นอนว่าวิธีที่หนึ่งก็เราก็ต้องทำอะไรเอ่ย จากภาพทำอะไรเนี่ย
รดน้
รดน้ำ เรารดน้ำวันละกี่ครั้ง จำได้ป่ะ
สองครั้ง
สองครั้งต
สอง สองครั้ง
อนไหนก็ตอนไหน
เช้ากับเย็น
เช้ากับเย็นถูกต้องเอ้ยเก่งนะเนี่ยจำได้ตอบได้ถูกต้องเก่งมากนี่
เช้าเย็น
รดน้ำวันละสองครั้งตอนเช้ากับตอนเย็น รดให้ชุ่มชื้นแต่ว่าอย่าให้มากจนเกินไป ถ้ามากจนเกินไปเกิดอะไรขึ้น
แห้ง จะเกิดการตายได้
ฮะ เออ ถ้ารดน้ำเยอะๆน้ำมันจะขังต้นไม้ทำให้รากต้นไม้มันเน่า ถ้าเน่าแล้วก็
แล้ว
ตาย
ต่ออายุน่ะ
อ่ะอุปกรณ์ที่ใช้รดน้ำต้นไม้ก็จะมี
ได้
อะไรอะไรกับอะไรเนี่ย
ก็หนูกำลังออกรอบทีเลยแม่
สองอันนี้เรียกว่าอะไร
ก็หนูกำลังออก ไหน สายยาง
สายยางกับบัวอะไร
เอารดน้ำสายยาง
บัวรดน้ำกับสายยาง
หนูตก อ่ะ
ถูกต้อง อันนี้เป็นภาพสาธิตให้ดูใช้บัวรดน้ำรด
กด
แต่ว่าถ้าเกิดใครใช้สายยางรด
มันไปหาช่องนี้ช่องหาย
นี่ถ้าเกิดใครใช้สายยางรด เราก็ต้องให้น้ำที่ออกมาจากสายยางเนี่ยเป็นฝอยๆละอองละอองห้ามเป็นเส้นใหญ่ๆใหญ่ๆ ถ้าเกิดน้ำแรงเกินไปต้นกล้ามันก็จะ โดนน้ำแล้วมันก็จะอะไรขึ้นมีใครรู้ไหมเนี่ย สมมติอันนี้เป็น
ล้ม
เนี่ยอันนี้เป็นต้นไม้ เห็นภาพที่ครูวาดเปล่า ต้นไม้มันจะอะไรเนี่ย
หักเหรอ
ใช่
ไม้หัก
มันจะหัก ถ้าเกิดหัก ถ้าเกิดต้นกล้าหักแล้วเป็นยังไงเอ่ย
ตาย
ตายเลย
ครูขาอันนี้มันรูปภาพมันหายอ่ะอยู่ดีๆรูปภาพมันก็หายอ่ะครู
ภาพหายเหรอ ไอ้ด้าลองออกข้างใหม่ก็ได้
ที่ครูส่งมาให้อ่ะ
ก็เป็นของหนูก็เป็น
ฮะ เป็นเหรอ
ภาพอะไรหายอะครู
นั่นสิครูก็ไม่รู้เหมือนกัน กำลังนึกอยู่เนี่ย ไอ้ด้าถ้าเกิดมันหายแล้วเราออกเข้าใหม่ดูไอ้ด้า
ภาพไอ้ ภาพที่ครูส่งให้หนูดูอ่ะ
ครูวาดอ่ะหนูมันหาย
อ๋อ ไอ้ภาพที่ครูวาดครูลบไปแล้ว
ออกเข้ามาออกเข้ามาเหรอครู
เออเราออกเข้าใหม่ดู
หนูว่าแล้ว ครูส่งมาให้หนูใหม่หน่อย
ก็อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วไอ้ด้าไปกดในกลุ่มใหม่ได้เลย
ภาพที่ครูแชร์
หนูว่าแล้วโอเค หนูว่าแล้วครูว่าไอ้รูปที่ครูวาดครูต้องลบแต่ว่า
อ่ะ ต่อมา รดน้ำแล้วก็ต้องพรวนอะไร
พรวนดิน
พรวนดิน
เน็ตหนูละ
อุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้พรวนดิน
เน็ตหนูไม่ใครแล้วนะ พูดทำไมอ่ะ
ฮะ อุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้พรวนดิน
เยี่ยม
เสียมกับอะไร มันเรียกว่าอะไรเนี่ยไอ้ลูกขวามือ
คืออะไร
ฮะ
ส้ม
ซ่อมพรวน
พวน
อ่ะ
ส้มพวน เอามาจิ้มของ อร่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เอาไว้แทงดินพรวนดินให้ดินของเราเนี่ย จากก้อนใหญ่ๆให้มันแตกเป็นก้อนเล็กๆ น้ำจะได้ซึมลงดินกันได้ง่าย
วู้
ๆ อ่ะ เวลาพรวนดินบนแปลงเขาบอกว่าให้เราพรวนดินทุกๆ7 ถึง 10 วัน
โอ้ my god
นี่ เพื่อให้ดินมันร่วนซุย น้ำจะได้ไหลลงดินง่ายๆ อ่ะ ต่อมา
มือครูมันลั่น
รดน้ำ
แป้งถุงยังอ่ะ
พรวนดินแล้ว ถ้าเกิดว่า
นอน
อ่ะ อย่าเพิ่งแย่งครูพูดนะ อ่ะ รดน้ำพรวนดินแล้วต่อมาเราก็ต้องกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช วัชพืชคืออะไร มีใครรู้บ้าง
หญ้า
ต้นหญ้า และศัตรูพืชคืออะไร
นอน
หนอนแมลง นี่ ถ้าเกิดว่ามีหญ้าขึ้นตรงต้นไม้ที่เราปลูก เราก็ต้องทำอะไร
เก็บถอนทิ้ง
ถอนหญ้า ถอนหญ้าถูกต้อง แต่ถ้าเกิดมีแมลงมีหนอนมากินล่ะ ทำไง
ฆ่าแม่งเลยครู
นะเออจับแมลงจับหนอนหรือเด็ดใบเด็ดใบนั่นทิ้งไปเลย
คนนั้นออก
เพราะถ้าเกิดปล่อยหนอนกินใบไม้ไปเรื่อยๆนะต้นไม้เราจะไม่เหลือสักใบเลย
อันนั้นโหดจังเลย
แม้กระทั่งนิดเดียวแม้กระทั่ง
ใช่
มันโหดจังเลยอะครูแต่พอมันโตเต็มวันมันสวยงามมากเลย
เศษ
เนี่ยเราก็ต้องจัดการมันซะ ไม่งั้นต้นไม้เราจะตายหมดแน่
ฆ่ามันเลย
นี่
เดี๋ยวใช้มีด
อันนั้นเกินไป
อ่ะครูหนอนมีหมวกด้วยเหรอ
อ่ะ
เนี่ย
เขาบอกว่า
เฮ้ยเราเป็นคนทำการเกษตร
ไส้เดือน
เอ้ย
ไส้เดือน
อย่าเพิ่งแย่งพูดอย่าเพิ่งแย่งผมพูดถ้าเกิดเราไม่ถอนต้นหญ้าออกนะต้นหญ้ามันจะคอยแย่งน้ำแย่งอาหารของต้นไม้เรา ทำให้ต้นไม้เราโตช้าหรือถ้าเกิดต้นหญ้า มันมีเยอะมากต้นไม้เราก็จะอดกินอาหาร เหมือนคนเลย
ตาย
ถ้าอดกินอาหารมากๆเข้าก็จะ
ตาย
ตาย ใช่
คนเรียนเสร็จแล้ว
มันคน
แมลง
ทำไมหนอนมันมีหมวกครู
เลยข้าว ข้าวข้าว อาหารกระจาย
ทำไมหนอนมันมีหมวกได้
อ่ะแมลงก็เหมือนกันถ้าแมลงกินใบหมดต้นไม้ก็ตาย
เท่าไหร่
อ่ะต่อมา
ปุ๋ย
ใส่อะไรใส่อะไร
ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
อ่ะ
ปุ๋ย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 
ขอบอกก่อนนะว่าต้นไม้บางชนิดก็ชอบปุ๋ยที่มาจากธรรมชาติบางชนิดก็ชอบมาจากพวกปุ๋ยเคมี อ่ะปุ๋ยที่มาจากธรรมชาติเช่นปุ๋ยอะไรมูลอะไร
งูมา
มูลแปลว่าอะไรจำได้เปล่า
อ่า
อะ
อะไรอ่ะ
มูลแปลว่าอึ เออ อึวัวอึหมู หรือพูดง่ายๆคือเขาเรียกว่าปุ๋ยคอกอ่ะปุ๋ยที่มาจากมูลของสัตว์ต่าง
แม่คุณครูหนูนี่หนูกินข้าวอยู่
หนูก็ไม่กล้าจับหนูคงมันจะไม่เลี้ยงต้นไม้อย่างนั้นหรอกครู
ๆอ่ะเนี่ยไอ้รูปทางซ้ายมืออ่ะ รูปทางซ้ายมือเนี่ยคือปุ๋ยคอกเนี่ย ที่ครูวงให้เห็นเปล่า นี่
กล้าจับเข้าไปได้ไง
ฮะเดี๋ยวเขาก็ไปล้างได้ไม่เป็นไร มันแห้งแล้วมันแห้งแล้วเออใส่เสร็จแล้วเขาก็ไปล้าง
เนื้อคิดว่ายังไม่แห้ง
มันแค่อึหมู
อ่ะก็ใส่ไป
มันแค่อึ
ส่วนทางขวามือถ้าเกิดต้นไม้ชนิดไหนชอบปุ๋ยที่มันจากสารเคมีก็เนี่ยเป็นเม็ดๆโรยลงไปเลย
หนูกินอยู่
ปุ๋ยมันก็คืออาหารของพืชเราต้องคอยใส่เรื่อยๆแต่อย่าใส่บ่อยจนเกินไปนะ
ใช่ไม่งั้นต้นไม้จะตายก่อนได้
ใช่ บางทีกินมากไปก็ไม่ดีเหมือนกันเหมือนคน ถ้าเกิดมีคนป้อนอาหารป้อนไม่หยุดเลย เรากินจนพุงแตกตายเลยไม่ได้เหมือนกันนะ
อ๋อครู แล้วครูคนนั้นจะเป็นคนที่จุมากเลย
อ่ะแต่กี้ถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยแล้วเราก็ต้องอย่าลืมลดอะไรด้วย
น้
ลดน้ำด้วย
ต้นไม้
เพื่อให้ปุ๋ยของเราเนี่ยซึมลงไปในดินละลายและซึมลงไปในดิน
ำ น้ำ เรา
อ่ะ
ถ้าจะออกก็รีบ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่ปุ๋ยรูปแรกคืออะไรมีใครรู้บ้าง
ปุ๋ย
รูปแรกคือปุ๋ย
ปุ๋ยค่ะ
อันกลางล่ะ
ที่ตักดินครับ
อันกลางเรียกว่าอะไร ซ่อมอะไร
สองมือไหม ปุ๋ยค่ะ
ควร
ซ่อมพรวน
น้ำควร
อ่ะแล้วรูปขวามือล่ะเรียกว่าช้อนอะไร
ช้อนปูด
ช้อนปลูกถูกต้อง
ช้อนปู
ผูก
อะไรอ่ะครู คืออะไรวะ
ช้อนทันผูก ของซ่อม
อ่ะประโยชน์ของการดูแลแปลงเพาะกล้า
ช้อนทันผูก
นี่เขาบอกว่าช่วยให้เราเนี่ยช่วยให้ต้นกล้าเนี่ยเจริญเติบโตได้แข็งแรงเร็วขึ้น อ่ะ
ใช่
ข้อ2เขาบอกว่าถ้าเกิดมันเติบโตมาดีเนี่ยผลผลิตที่ได้มันก็จะมีคุณภาพ นี่ยก
สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
ใช่ครูยกตัวอย่าง ต้นอะไรดีนะต้นแครอทละกันถ้าเกิดมีต้นหญ้าขึ้นเยอะๆแครอทที่ออกมา ก็จะหัวเล็กแต่ว่าถ้าเกิดมีแต่แครอทเลย ให้ใส่น้ำใส่ปุ๋ยให้อาหารเป็นอย่างดีแครอทออกมาก็จะลูกเบ้อเริ่มเลย ว่าไงครับ
ต้องเปลี่ยนเลยเหรอ
ยังไม่เขียนยังไม่เขียนยังไม่ได้บอกให้เขียนเลยใจเย็นๆ
ไม่ต้องเขียนเลย
ครูหนูเป็นอะไรไม่รู้ตอนเด็กหนูโคตรชอบแต่ตอนนี้หนูไม่ชอบเลย
อะไรแครอทอะเหรอ
ใช่ตอนเด็กหนูโคตรชอบเลย
อ่ะไม่เป็นไรก็
แต่ตอนนี้ไม่ชอบ
กินบ่อยๆเดี๋ยวก็ชอบเองอ่ะมา เอาสมุดขึ้นมาในวันนี้สั่งงานแล้ว เอาสมุดขึ้นมา
ครูแป้งครูแป้ง
เอาสมุดขึ้นมาเขียนวันที่
ทำไมหนูรู้สึกคุ้นๆอันนี้ครับ
ฮะ
แล้วทำไมหนูรู้สึกว่ามันคุ้น
เหมือนคราวที่แล้วเลยแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนครูเปลี่ยนเรื่อง
งั้นหนูลองทำเลยนะครู
ทำเลยครับอย่าลืมเขียนวันที่นะ จำได้เปล่า
เขียนแบบ
เวลาเริ่มทำ
มีวันที่
เวลาเริ่มทำทำตรงไหนทำตรงไหนก่อน
ครูต้องเขียน
ค่ะ
ทำตรงกลางก่อนนะ
อันนี้จะแบบ เยอะกว่าอันที่แล้วนะ
ครูเขียนอะไรอ่ะ
หมดนี่เลยเนี่ย ที่มันเป็นรูปวงกลมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่ะ ที่มันมีรูปวงกลมอ่ะไอด้า
ครูอย่าลืมถ่ายวิดีโอให้คนอื่นที่ไม่ได้เข้าดูด้วยนะ
ครับผม อ่ะอันนี้เป็นสรุป
เรื่องการเพาะปลูกเหรอครู
ครับ
อันนี้เป็นที่ครูสรุปไปแล้วเรื่องการดูแลแปลงเพาะกล้า นี่ขั้นที่หนึ่ง
ครูครับ
ครับผม
เดี๋ยว
นี่ขั้นที่หนึ่ง
กลับแผ่นกระดาษได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
นอนอ่ะ
ได้ครับอ่ะขั้นที่หนึ่งรดน้ำต้นไม้อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นบัวรดน้ำสายยาง
อาหาร
ฮะครับว่าไง
หนู
อ่ะหนูอะไรนะ
เปรียบเทียบโดยการเพาะเมล็ด
ไม่เขียนเป็นวงกลมได้ไหมอ่ะ
ได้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 เคยบอกไปแล้วบางคนเปลี่
ครูต้องเขียนว่าอะไรนะ
ยนเป็นก้อนเมฆได้เลย
คร
เปลี่ยนเป็นก้อนเมฆวงกลมูสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมได้เลย
ขายเขียนว่าอะไรคะ
สี่เหลี่ยม ขอสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครูขายเขียนว่าอะไรนะคะ
นี่เขียนทั้งหมดเลย
เขียนยังไงก็ได้ใช่ไหมคะครูเขียนอันไหนอะครู
หน้าสุดท้ายเลยครับไอด้า ที่มันเป็นกรอบสีเหลืองๆอ่ะเห็นเปล่า
หน้าหน้า หน้าอะไร
ที่
ทุกอัน
หนังสือที่เท่าไหร่ถามครูดิ
ค่ะ ครู มันก็กรอบทุกอันเลยอะ
ที่
มันกรอบสีเหลืองทุกอันเลยอะ
<laughs> เอาเหรอ ที่ตรงกลางกรอบจะมีวงกลมเขียนว่าการดูแลแปลงเพาะกล้า
อ๋อ
เอาแม่
ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
ครับผม เจอไหมเจอไหม
แป้ง ให้วงกลม
ในหนังสือไม่มีนะต้องดูใน ที่ส่งไปให้
แป้ง
หรือให้ครูถ่ายรูปลงกลุ่มไลน์เลยก็ได้ไหมง่ายดี เดี๋ยวครูถ่ายรูปลงกลุ่มให้
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ว่ายังไง
หนูจะถามว่าเขียนเป็นรูปก้อนเมฆได้ไหม
เปล่า
ได้กระกี้บอกไปแล้วได้ เราตกแต่งได้ตามใจชอบเลยอันนี้เป็นตัว เรื่องกรอบอะพวกเราใส่ความ คิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่เลย แต่ว่าอย่าให้เละจนเกินไปนะ เอาแค่พอสวยพองาม
เขียนรูปอะไรก็
ฮะ
รูปอะไรก็ได้ใช่ไหม
เฉพาะกรอบนะเฉพาะกรอบนะกรอบอะไรก็ได้
วงกลมอ่ะวงกลม
ครูอันไหนอันที่สองอ่ะ
อันที่สองพรวนดินขวามือ
ครูแป้ง
แป๊บหนึ่งนะขอสร้างอัลบั้มให้เพื่อนแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย
ไม่
ครู
23
อ๋อวันนี้พฤหัส
อ่ะ ไอด้าสร้างอัลบั้มให้แล้วไอด้า
ที่ 20ธันวาคม
ไม่
อ่ะ
เอ
มา
ครูแต่หนูอยากถามหน่อย
า
ครับผม
อันไหนอันที่สองอะครู
นี่ไงอ่ะ ตะกี้จำได้เปล่ารดน้ำเสร็จแล้ว เราก็ต้องทำอะไรต่อ
ครูส่งมา
พรวนดินพรวนดินอันที่สองเนี่ยอันที่สองอยู่นี่
โอเค
อุปกรณ์ที่ใช้พรวนดินก็จะเป็นส้อมพรวน อ่า อันไหนอันที่สามจำได้เปล่าอันไหนที่สามจำได้เปล่า
อ๋อกำจัด
เรียนรู้
ใส่ปุ๋ย
ฮะ
ใส่ปุ๋ย
แน่ใจ
ฮะใส่ปุ๋ย
แน่ใจ
หรือว่ากำจัด
อ่ะ
ครูมันของตรง
หรือว่า
อ่ะ
นั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวย้อนกลับมาให้ดูอ่ะอันไหนอันที่สามอ่ะให้เราดูเองอันไหนอันที่สาม
ครูขาครูขาเปลี่ยนเป็น
เออเนี่ยแหละทำแบบนี้แหละ
ครูขาเปลี่ยนเป็นก้อนเมฆอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้
หนูขอเรียนแบบแนวนอนนะมันไม่พออ่ะ
อ่ะอันที่สามอะไรเอ่ยอันที่สามอะไร
ตกเล
การจัด
ย
อ่ะกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชนี่
อ๋อ
นี่อันที่สาม
โอ้ขยะนะคะ ขยะ ของหนู
แล้วก็อันนี้อันที่สี่
แม่ขา ข้อที่หนึ่งตัวอะไรมั่งอะมองไม่เห็น
มองไม่เห็นเหรอ มองถ้ามองไม่เห็นดูในรูปที่ครูส่งมาให้ในกลุ่มเลยครูส่งมาเนี่ยเป็นอัลบั้มใหม่เลย
นี่ตรงนี้มันก็ไม่พอเลยนะ